เน่ จะจ้องกันอีกนานไหม หึ เห็นจ้องกันมาตั้งนานแล้ว คิดว่าเป็นนักดาบซามูไรกันหรือไง
โหแม่ เล่นกันเฉย
ใช่ ถือดาบซามูไรอยู่อะแม่จะให้หนูนึกว่าเป็นนักบาสเหรอชุดบาสนี่เหรอใช่หนูอะถือดาบซามูไรอยู่มันก็ต้องแบบท่าแบบซามูไรดิแม่เนี่ย
ๆใช่ อย่างเงี้ย
อ่าทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะ แล้วนี่เจ๊ไปไหนเนี่ย
อ๋อ เห็นบอกไปบ้านเพื่อนอะเดี๋ยวคงกลับมาแล้วมั้ง
ใช่แม่
อ๋อ ไปบ้านเพื่อน
นะ
มีอะไรชิต้า
ไม่มีอะไรแม่
มีอะไรเฮีย
เฮียก็ไม่รู้ ออกไปเดี๋ยวก็รู้ มีอะไรเจ๊ทำตัวลับๆล่อๆ
ทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเจ๊
อ้าวมีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอ
มีอะไรหรอ
เมื่อคืนอ่ะเพื่อนเจ๊อะไปถ่ายรูปที่สวนล้อห้าเขาติดไฟคริสต์มาสปีใหม่เต็มเลยสวยมากก็เลยจะมาชวนกันเนี่ยไปปะ
ไปดูไฟเหรอ ไปดิเฮียไปปะ
ไปก็ไปดิ
ไปกันใช่ปะงั้นเดี๋ยวรอมืดก่อนแล้วค่อยไป
ไปกันยังไงอะ
ขี่ล้อเดียวไปกัน
เฮ้ยเจ๊รอเดียวอ่ะแบตจะหมดนะ
เอ้ารอ ยังไม่มืดไม่เป็นไรยังพอมีเวลางั้นไปใช้แบตกันก่อนปะ
ไป ก็พอดีอะเจ๊ชาร์จแบตเต็มอะก็มืดพอดีอะ
ดีเลย เพราะว่าเราต้องไปตอนกลางคืนมันถึงจะสวย
อืม
ไปไหนกัน
อุ้ย
อุ้ย
ฮะ จะไปไหนกัน
อ๋อ พอดีแบตมันหมดอะแม่ก็เลยเอามาชาร์จ ว่าจะไปขี่เล่นเฉย
ใช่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 แม่ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
อ๋อ แบตหมด ก็พวกเราอะขี่กันแล้วก็ไม่รู้จักชาร์จ ถ้าพังขึ้นมา แม่ไม่ซื้อให้แล้วนะ เข้าใจไหม
ใช่
ๆใจแม
เข้าใจแม่
แม่
่โอ้ยตกใจหมดเลย มาตอนไหนเนี่ย
เกือบไปแล้วเจ๊นิดเดียวเอง
เดี๋ยวเราตอนมืดเลยเราค่อยไปกัน
อืม
ไปเจ๊เราต้องไปเอาน้ำขนมก่อน
อืมค่อยๆนะเผื่อแม่อยู่ในห้องครัว
เออ แม่ไม่อยู่
ไปน้องไปเอาน้ำกัน ส่วนชิต้าไปเอาน้ำช้างน้อยมา
อืม แม่ไม่อยู่แฮะแม่ไปไหนเนี่ย
ไม่อยู่ก็ดีแล้วไง
ใช่ นี่แหละเขาเรียกว่าทางสะดวกไปะไปกัน
อืม
เอ้าจ้าหยุดไหมอะ
ใช่เฮียหยุดทำไมอ่ะ
นู่นไง
จะไปไหนกัน อ้าว แม่ถามเนี่ยว่าจะไปไหนกัน
เจ๊แก้ตัวดิ
เจ๊อะ อ๋อ ก็ที่บอกแม่ไว้ไงว่าจะไปขี่ล้อเดียวเล่นกันอะเนี่ยมันเพิ่งเต็มเนี่ยจะไปขี่กันแล้ว
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่ มันเพิ่งเต็มนะแม่พวกเรา
ใช่แม่มันเพิ่งเต็มเลย
จะไปขี่เล่นไง
อ๋อ จะไปขี่ล้อเดียวเล่น แล้วจะไปกันถึงไหนเนี่ย
เฮียถึงไหน
ไม่รู้เจ๊ถึงไหนบอกไปดิ
แล้วทำไมไม่ช่วยกันแก้ตัวบ้างเนี่ย
เอาก็แผนเจ๊เจ๊ก็บอกแม่ไปดิ
อ๋อเออขี่แถวแถวในซอยนี่แหละแม่
อ๋อ โอเค โอเค
เอ้าเอาเงินอยู่ได้ไปเร็ว เดี๋ยวกลับมานะแม่ขี่กันดีๆนะลูก
ใช่
ไปไปดูไฟคริสต์มาสกันแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จอะค่อยกลับ
อืม
ไป
ไปวู้ฮู้
โห สวยอ่ะ เหมือนที่เพื่อนเจ๊บอกเลย
สวยจริงเจ๊
โห ไฟเต็มสวนเลยอ่ะ
แจ๋วปะถ่ายรูปกัน
ลุย
นี่เรา โอ้ดูดิ มีแต่รูปสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เสียดายแบตจะหมด
อืม
เออ แล้วกระเป๋าปิกาจูน้องอ่ะ
อืม
อ๋อ น้องเอาแอบไว้หน้าประตูทางเข้านู้นน่ะ พอดีมันหนักน้ำ
โอ้ตกใจหมดแต่นึกว่าน้องทำหาย
อืม
งั้นปะไปเอากระเป๋า แล้วก็กินน้ำ แล้วก็กลับบ้านกัน
อืมไป ติดเต็มเลยอ่ะ
แม่มารอรับ เราเหรอ
อืม ไปขี่ถึงไหนกันมา
ก็ขี่ในซอยนี่แหละแม่ ขี่วนไปวนมาวนไปวนมา
ใช่แม่ ขี่ไปตรงนู้น แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนู้น
หรอ ขี่วนไป วนมา วนไป วนมา อยู่ในซอยเนี่ยนะ เมื่อกี้แม่ขี่ล้อเดียวไปดูทั่วซอยละ ไม่เห็นเจอเลย ไปไหนกันมา
ชี้หายแล้ว เอาไงอะ
เอาไงอะเหรอ
เจ๊แม่ พาพวกเราไปดูไฟที่สวนล้อห้า
ใช่เจ๊อะชวนพวกเราไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วแต่พวกเราอะไม่กล้าไปขอแม่กลัวแม่ไม่ให้ไปอะ
เอ้าบอกหมดเลย
โหเจ๊ ดูสถานการณ์ด้วย แม่เขารู้แล้วว่าเราอะไม่ได้อยู่แถวนี้
นั่นดิ <laughs> หนูเป็นคนพาน้องไปดูไฟที่สวนลาให้เองอะแม่
เฮ้อ แม่ว่าแล้วว่ามันแปลกๆ วางแผนกันไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่แม่
เด็กพวกนี้นี่
โดนแน่เลยเรา
นั่นดิ
ชิต้า เอาล้อเดียวมา
แม่จะยืนรอเดียวพวกเราเลยเหรอแล้วหนูจะขี่อะไรอ่ะ
แม่อย่ายืนล้อเดียวพวกเราเลยนะ
แม่ไม่ได้จะยึด แต่แม่จะขี่ ฮะ ชิต้า ไปเอาล้อเดียวคันเล็กมา น้ำขิง พาแม่ไปดูไฟด้วย
ฮะ พาแม่ไปดูไฟ
เออ
ก็พวกเราอะไปดูอะไม่ช่วยแม่เลย แม่ก็อยากไปเหมือนกันไปเอาล้อเดียวมาเร็ว
ชีต้าไปเอามาเร็ว
โอเคโอเคโอเค ไปไม่รู้จักตัวแม่ โอ้ยมาแล้ว
ไปเร็ว
ไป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 
เดี๋ยวแม่ขึ้นก่อน
อุ้ย
ไปอ่ะ
ไปหนึ่งสองสาม เจ๊ พูดโดนแล้วเนาะ